รถยนต์มือสองที่เป็นไฟฟ้า 100% หรือว่า EV มือสองน่าใช้หรือไม่ วันนี้ช่อง AGM มีคำตอบและมีคำแนะนำให้ครับสำหรับรถ EV ที่เป็นไฟฟ้า 100% ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อต่างๆ ยี่ห้อดังๆ BYD Deepal หรือว่าจะเป็นฉางอันต่างๆ นานา วันนี้ถ้ามาอยู่ในรูปแบบรถยนต์มือสองล่ะ จะเป็นยังไง วันนี้หลาย ๆ ที่นะครับหลาย ๆ เต็นท์เริ่มมีเอาเข้ามาขายบ้างแบบปะปายนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เยอะ ยังไม่ได้เป็น 50% ของพื้นที่เต็นท์เขานะเหมือนกับเต็นท์ที่ Thorauto เนี่ยเราก็ยังไม่ได้เอาเข้ามาแบบหนักแน่นนะวันนี้แล้วรออะไรล่ะ เรารอให้ราคามันนิ่ง แต่สำหรับการที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น EV มือสองเนี่ยลูกค้าซื้อได้ ถามว่าน่าใช้ไหม น่าใช้ในกรณีที่คุณซื้อในราคาที่แตกต่างกว่ากันแบบมากๆนะ อย่าซื้อในราคาที่แตกต่างเพียงแค่ 20 หรือ 30% อันนั้นไม่ซื้อโดยเด็ดขาด อ่ะฟังคำผมนะ ถ้าวันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ 1 ล้าน คุณซื้อ 700,000 อย่าซื้อ ถ้าวันนี้ราคาอยู่ 1 ล้าน คุณต้องซื้อเท่าไหร่ล่ะ ควรจะซื้อให้อยู่ใน 50% ลงไป ทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องทำให้ได้ เพราะอะไร เพราะว่าเราคาดคะเนการลดราคาของป้ายแดงไม่ได้ไง งั้นเราต้องคุมปัจจัยเสี่ยงของตัวเราเองไง ถ้ามันไม่ต่ำกว่า 50 ซื้อไหม ซื้อไหม ไม่ซื้อ อย่าเพิ่งไปซื้อ ไม่งั้นก็ไปใช้ป้ายแดงดีกว่า รอให้มันหล่นลงมา แต่ถ้าจะซื้อมือสอง ดูราคาเป็นหลัก อย่าต่ำกว่า 50% สำหรับผมนะ สำหรับผมนะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวเผื่อมันลง ถ้าไปซื้อ 60 แล้วเขาลงมา 20 ช่องแคบเราเหลือเท่าไหร่ นิดเดียวเอง ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เขาขายล้านแล้วเขาลงมาเหลือ 800,000 แล้วเราซื้ออยู่ 500,000 ช่องแคบยังมีอยู่ 300,000 ยังไปได้อยู่ แต่ถ้าเราไปซื้ออยู่ที่ 60% ขายล้านหนึ่งเราซื้อ 600,000 แล้วเขาลดลงมา 200,000 ช่องแคบเราเหลือ 200,000 ใกล้แล้วใกล้เราเข้าไปทุกทีแล้ว หรือถ้าล้านหนึ่งแล้วเขาลดไป 30% ลด 700,000 เราซื้อ 600,000 เหลือช่องแคบ100,000นะ มันก็ไม่ไหวกับเราเหมือนกันนะ ไม่ยุติธรรมสำหรับเราเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อต้อง 50% ลงไป อันนี้อันที่ 1 อันที่ 2 การใช้งานต้องไม่สมบุกสมบัน ต้องไม่มีร่องรอยใด ๆ เลยนะครับ ต้องไม่มีร่องรอยใด ๆ เลย รถชนหนักมาไม่เอาอยู่แล้ว อันนั้นไม่ต้องพูด ทำสีมาบ้างเล็กน้อยเอาไปได้ เล็กน้อยเล็กน้อยขนาดไหน โดนระดับ S ระดับ M อ่ะ อันนี้เอาได้ แต่ L XL นี่ไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วหุ้ยระดับ S ระดับ M ยังไงนี่ฮะ ถลอกปอกเปิกนิดๆหน่อยๆ ล้อเบียดฟุตบาทอย่างนี้ไปได้นะ แล้วลดลงไป 50% ซื้อนะ หรือบางคันท่านอาจจะไม่มีรอยอะไรเลย แล้วลงไป 50% ซื้อ ชนตุ้มตามไฟแตกนู่นนี่นั่นไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้ว รถสภาพดีมีเยอะ แล้วก็ เลขไมล์ก็ควรจะใช้ปีหนึ่งสัก 20,000 โลอย่างเงี้ยซื้อปีละ 20,000 โล 2 ปี 40,000 โลเอาซื้อไม่เป็นไรนะแต่ต้องได้ 50% แล้วกันนะเนี่ยสำหรับรถไฟฟ้าถ้าจะเป็นรถมือสองต้องได้ตามเงื่อนไขนี้ถ้าไม่ได้ตามเงื่อนไขนี้ไม่ซื้อ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้ช่วงในปีใหม่นี้รถยนต์ที่ผ่านการตรวจคัดกรองนะครับเกรดรถให้แล้วนะครับรวมถึงการรับประกันนะครับเครื่องเกียร์ถึง2 ปีเต็มมาพูดคุยกับ Thorauto ได้ที่นี่มีแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้าได้ใช้ครับ